ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชมพามาตามแนวทางความฝันของปู่ลึกลับนะคะ ก็ที่ผ่านมาเข้า77นะคะปู่ฝันเห็นทะเบียนรถนะคะ ก็ถือว่าฝันแม่นนะคะอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นทะเบียนรถเข้าเป็น77นะคะคันนี้เคยเข้า3ตัวมาแล้ว779นะคะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ป่ะเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางความฝันของปู่ล่าสุดกันเลยนะคะ
เจริญพร
ครับนมัสการครับปู่
เออ
ครับ
เอาอย่างว่างแล้ว
ครับท่านผู้ชม FC ก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยครับปู่เลขปู่งวดก่อนก็เข้าตรงๆเลยเนาะปู่
เออ บอกกันว่ามันจะออกเนาะเลขกันทะเบียนรถนะ
ครับครับปู่77เนาะปู่เนาะ
พอก็ฝันเที่ยวสองมือหนึ่งนะ
อืมครับครับปู่ฝันว่าไงนะครับปู่อันเลขทะเบียนรถ77เนี่ยครับปู่
พอฝันว่า ได้ขึ้นไปนั่งขับนี่ละ ได้สิไปไหนแต่ว่ารถท่าไป
ครับ
ว่ามันขึ้นไปนั่งนี่ล่ะไม่ครับ แล้วก็มือสองมาฝันว่า มันเปิดไฟตาเอาเอง
อ๋อครับ
ที่เจ้าไหนนี่ฝันสองเสียว่า เอ้าพอบ่ได้เปิดไฟไว้เป็นที่จังไฟออก แต่นี่ในความฝันนั่น
ครับ
นั่นล่ะ พอก็เลยว่าเอ้าเกี่ยวเนี่ย ที่กลับมาออกอีกบ่เดี๋ยวนี้พ่อ
อืมครับ อันก็คืองวดนั้นนี่ออก3ตัวตรงเลยใช่ไหมปู่779ใช่ไหมครับ
มันออกสามตัวได้งวนนั่นน่ะ
ครับ
มันเมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืนบ้าน
ครับ
พอฝันเองก็ได้เอ็ดมิน
ครับ
พอฝันบ่พวงฝันต้องนั่งสมาธินี่แหละ ก็เลยจิตออก จิตของกูออก
ครับ
บ้านนี้ร่างผีก็เลยมาคุยน้ำ
อะใครนะครับปู่
ร่างผีเขามาคุยน้ำ
อ๋อร่างผี
หลังจากจิต พอออก ร่างผีก็เลยเข้าแจ้ง
ครับ
ก็เลยคุยเป็นจังไหนมาจังไหนเขาออกเลย โอ้ยมาอยู่เนี่ยละว่าจะกล้วยเราว่ากล้วยสุกประท่านที่แรกเนี่ย
ครับ
โอ้ย มันหลายปานไหนล่ะพ่อจังเอามาให้กูเนี่ย ตัดมาตั้งแต่สวนนั่นเคี้ยหนึ่งว่าท่าน บอกแล้วโอ้ ปูที่ฉันเบิดบ่ให้เป็นเชี่ยบ่นบ่ว่าอย่าง ยกให้เป็นเชี่ยเลยปูกล้วยหวีอันกล้วยเชี่ยนี่ว่าซั่น
อ๋อครับ
มันติดกล้วยอ่อง รวยบักไหนนี่ล่ะสมบูรณ์คือหยังนี่
ครับ
โอ้ก็เลยรับไว้ รับไว้ อัน นี้อัน บ่มีหยังที่ฝาก มีแต่กล้วยเชี่ยนี่ล่ะฝากให้ปู คอยฉันมือละหวีเด้อว่าซั่น
อ๋อครับ
มือนึงได้เกินหาหวีอ้าวบานประตูท้องแตกซะละพ่อครับ
อืมครับปู่
มือนึงได้เกินหาหวีว่าซั่น เฮ้ย มันสร้างเด้เพราะว่า แต่มันสร้างไว้เชี่ยนี่มันบ่พอแล้วพอก็ได้ว่าที่
อืมครับ
ลุงตู้กินแล้วทีนี้มีกำลัง ย่างก็แข็งแรงว่าซั่น
ครับ
หมดเนี่ยปากมันมีตะกล้วยนี่แหละปู เอาแต่เอาอันว่างไว้ย้อนได้ ตลาดว่างไว้ตลาดเด้อลูกหลานเด้อก็เลยบอกว่าคือ
ครับ
บัดไปก็อย่าลืมเด้อด้วย มือนึง ไปกินฮอดถ่ายอยู่เยอะกัน พอก็เลยจะดึง เอาในอ่างนี้แต่ว่าหม้อบัด
ครับปู่
ฝันว่า ผู้เฒ่าเอากล้วย มาถวาย
อืมครับ <coughs> อืมเสียงอะไรครับปู่ก๊อกกักก๊อกกักเสียงดังมากเลยครับปู่
แต่เนี่ย ไอ้ตัวเขาจัดของมา จัดของที่ต้องกลัว
อ๋อครับ
แล้วก็ทอดที่ จัดพวกเปื่อยพวกตั้ม เขาจะกินบุญเป็นงานเขาจะเมาเสียวัดไปเลย
อ๋อครับครับปู่
เลยมีเสียงลุกขนให้จังน้อย
ครับ
เป็นบุญ เป็น เมื่อไรก็มายืนแต่น้ำปูเนี่ยแหละยืนใจวัดไปว่ายืนหมอยืนอะไรไปเฮ็ดได้ยืนได้กิน
ครับ
นั่นแหละปูกับผมนี่อย่างนี้ก็นี่ขนาดผมฝันนั่นน่ะ
อืมครับ
พอจะตีเลขในบาทเนี่ย
ตีเป็นยังไงครับปู่
พอจะตีให้ เอาปากกาจดเลย
ครับครับปู่
เลขที่พอกำลังตีอยู่แล้วเนี่ยคือ925หรือ529ก็ได้เด้อล่ะแถวเดียวเลย
อ๋อครับปู่925หรือ529ใช่ไหมครับปู่
นี่ล่ะเพราะว่ากล้วยนี่เก้าเด้
ครับ
มือนึงย่าย ไอ้กินมือละหาหวีหามันให้รักมาแล้วหา นี่ล่ะพอเลยตี529หรือ925
อ๋อครับปู่
ด้วยเก้า
ครับ อืมครับอืมปู่ครับแล้วอันผีที่มาเอากล้วยมาให้นี่เป็นใครครับปู่
เป็นผี ผู้เฒ่า
อืม
ผีผู้เฒ่าอายุก็บ่ปานใดดอก ประมาณ ที่มันกลางคนนี่ล่ะ50 60นี่ล่ะ
อ๋อครับครับปู่
มันนี่
อืม
เขาตกมาเมื่อวานเนี่ย
แล้ว ครับ
เอฟซีน้องไทย ได้โอ้ยของคนที่ได้นี่ล่ะโปรโมชั่น <laughs> พอได้โอ้ยดีใจน้ำเด้อลูกหล่ะ
อืมครับครับปู่
ตามโอนตามโอนน้ำใต้ท้องโอนมาเด็ดขาดพอบางทีปัจจัยไม่รับปัจจัยพอบอก
อืมครับครับปู่
คนที่ฝากขึ้นมาให้ใช้
ครับ
พอเลยว่ามันบ่จำเป็นดอกเอาญาติโยมไปใจหนีใจสินปัญตา
ครับ
มีหนี้มีสินแต่มันพรเบาบางลง
ครับปู่
ยังบางทวงน้ำปูต่อปูบิณฑบาตก็ได้กินอยู่
อืมครับ
พอก็ได้ว่าที่
ครับ
เขาตัดเหรียญสองโจทย์เวลาโอ้ก็ได้หลายด้วย
อ๋อครับครับปู่
มีน้องต้องไปพ่อแม่เขาก็ได้ ก็บอกเป็นลูกสาวใหญ่อยู่กรุงเทพอีกเชื่ออีกไหมล่ะ
โอ้ครับปู่
โอ้ยอนุโมทนาสาธุนำแม่ว่าพ่อก็ แต่กดหนี้กดสินกับมันสูญเสีย ไปที่หลังๆมาอยากให้ได้กลับขึ้นจักเล็กจักน้อยน่ะนะ
ครับครับปู่ อืมครับ
อันที่ขอเบอร์บัญชี ไม่พอบ่รับ เงินเด้อลูกหลานเด้อพากันใจหยิบต่อยท้า
อืม ครับครับปู่
พอปูว่าเจ
ครับ
ยังล่ะ
อืมครับก็อนุโมทนาสาธุกับปู่ด้วยเนาะ
แต่ดูลูกหลาน
ครับครับปู่
เป็นยังอยู่คุณในเรื่องวันนี้ได้เอ็มเอ็น
ครับ งวดนี้ก็
ให้พิจารณา
ครับครับปู่
เรียกเป็น
งวดนี้ก็ถือว่าได้คืนมาอีกงวดหนึ่งแล้วเนาะปู่
เข้า จะว่านี่แล้วลูกหลานพอไปเห็นอย่างไรญาติโยมคนใดเพื่อนมันเสียมันหลายงวดหรอก
ครับครับปู่
นี่ตึกหนีติดสุภาพนี่นะ
ครับปู่
โค้งสุดท้ายมันที่เป็นอย่างกันต้องคอยว่าไม่นอล่ะเนาะ
ครับครับปู่
เอานี่ไปล่องไอ้ ที่คนไปล่องเสียงเบิ้ง
ครับปู่
แต่มัน เข้าทางของเขาแล้วก็จังเรียนกันเมื่อเขาก็คอยว่างลง
ครับ
คำว่าหนักไหนว่าง
อืม ครับ
เบานี่ไป
ครับครับปู่
เอ็นที่เป็นพิจารณาลองเบิ่ง
อืมอัน ครับ อืมแต่ว่าปู่นี่นานๆจะฝันทีปู่ก็ฝันแม่นอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ก็กันนานๆนี่แม่นอยู่ล่ะ ฝันนี่ว่ามันสมาธิมันแต่มันฝันเป็นโตเป็นตนเลย
อ๋อครับ
ที่นี่เราขึ้นรถนั่นน่ะ
ครับ
คือสันฝันเกี่ยวกับงานโดนจักติ จักอยู่อากาศออกหัวมันโตแต่ว่าต้อง พอมันต้องออกแค่
อืมครับปู่
กันพอได้ฝัน
ครับ
นานๆฝันเจนึง มีคน ถามหาปู่อยู่บ่
ครับปู่ก็ถามหานะครับปู่เพราะเลขปู่มันเข้าเนาะปู่งวดก่อน77นะครับปู่
เราคนมิ่งก็มาบ่
ครับครับก็คอมเมนต์อยู่ครับปู่ ก็รอเขารอกันเยอะอยู่ครับปู่สำหรับแนวทางของปู่ลึกลับครับ
นั่นแหละพยายามไอ้พิจารณาลองเบิ่งว่ายันบน ได้ตัวนี้แล้วพ่อก็จะตีกล้วยเดี๋ยวมันเข้าอยู่แล้ว
ครับปู่
แต่ในสองอย่างขนมเห็นตั้งในยุติไปละหาละหก
ครับ
เป็นเก้าเบิด
โอ้ครับ
เจ้าก็เก้ากล้วยก็เก้า
ค่ะ
เห็นต้นกล้วยนี่ก็เก้า ยตีเป็นอย่างอื่น
ครับ
มันก็บ่แน่ดอกแล้วแต่ลัทธิไปลัทธิมัน
ครับ
บางคนก็ตีความฝันของปู่ตรงกันกับของเขาเป๊ะคือกัน
โอ้ครับครับปู่
นั่นล่ะตำรวจที่ผ่านมาเนี่ย เขาตัดออกเนี่ยหนึ่ง เขาก็มาเล่นเจ็ดเจ็ดมันจริงเดียวบ่ดูหว่า
ครับ
ถึงว่าได้3ตัวกับ2ตัวก็ยังใครอยู่ดี
ครับครับปู่
ค่ะ
เขาก็ตัดออกไป จุดไม่เลยลูกหลานพออย่างบอกมึงหน่อยฟังเด้อ
ครับปู่
อันนี้เรื่องจริงเรื่องลูกหลานเด้อพยายาม พอแก่เอ็ดมินเนี่ย ย่ำหมดเท่ากับเขาว่าง
ครับ
ก็ให้แม่ของเอ็ดมินเลย ไปตัดบาตรเนี่ยเด้อ
ครับ
เพราะว่าพอฝันเจียวอยู่นี่
เป็นไงครับปู่
พอฝันเจียวอันนี้เรื่องจริงไม่รู้
ครับครับปู่
ตอนว่าเอ็ดมินแม่หาพออ้าวถือกล้องมาแม่ลาแบกกล้องมา
ครับ
ผู้ไทย ได้เรียกมาไปว่าท่านผมสุดท้ายว่าท่าน บอกเลยว่าบอกท่านได้แล้วลูกหลานพากันมาแต่ไหน ปูนมาแต่ไหนอยู่ปู ที่เดินทางไปไหนบ่นี่ ไปเรื่อยๆปูว่าท่าน
อ๋อครับ
มีแต่ว่าไปเรื่อยๆเรื่องนี้เท่านั้นเวลาพอฝัน
ครับ
แต่ว่าพยายามการเดินทางระมัดระวังแม่เด้อครับอากาศ
โอ้ครับปู่
เรื่องอากาศ กับนอนได้น้ำเนี่ยอย่างมากเราก็สวดน้ำต้นไม้ใหญ่น้ำแน่
ครับ
ค่ะ
อยู่ที่รวงรับไปดาวพาเป็นอยากกินหม้อญาติพี่น้องเขา
ครับ
แต่ว่าพอผมเชื่อไว้ระมัดระวังกันไปกันมา
อ๋อ ครับปู่
นั่นละ ครับจะขาดกับทั้งบุญนี่แหละ
อืมครับ ครับปู่
กินพลานิสงส์ที่นี่อยู่ตรงลูกปลาไอ้บ่พ่อได้มันก็ได้ ผลการกินท่านนี่ท่านหน่อยท่านหลายบ่ได้ว่าขออย่างเดียวได้ท่านเด้อลูกหลานเด้อ
ครับครับปู่
อันนี้สูงเขาสิได้รับบุญแบบเขา รับขันไปพุ่นอ่ะ ไปเกิดที่ภพใหม่พุ่น
ครับ
ค่ะ
ของเขากินเขาอยู่เขากินถวายวัดถวายบ้านเดี๋ยวเขาได้กินเบิดหรือว่า เวลาเขาล่วงขันไป
ครับ
เอาฝากคำนี้เด้อบ้านนี้
ครับครับปู่อ๋อ
ลูกเลยเอาอันนี้เท่านั้นล่ะของฝันพ่อก็เด้อ
ครับ
ค่ะ
ครับปู่ก็คือ
เอาจะ
ปู่
เรื่องพ่อหลาย
ครับครับขอบคุณครับปู่ครับสาธุครับปู่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางของปู่ลึกลับนะครับชุดต่องวดเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ลึกลับนะคะเป็นความฝันนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แอดก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ